เอาละค่ะ หลังจากที่เราลงแป้งฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการเซตแล้วก็ควบคุมความมันนะคะ ขั้นตอนแรกแน่นอน มงกุฎของใบหน้าก็คือคิ้วนะคะ คิ้วใครที่ เป็นเส้นเป็นรูปสวยงามแล้วนะคะ ก็สามารถใช้ตัว อายแชโดว์สีน้ำตาลเนี่ยไลท์นะคะ ระหว่างคิ้วให้มี สีอ่อนยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ได้รูปมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็ใช้มาสคาร่าคิ้วเนี่ยปัดได้เลย แต่ถ้าใครนะมีคิ้วน้อยๆแบบกิฟแบบนี้นะคะ <laughs> น่ารักกระจิงริ้งอย่างนี้เราต้องมาเริ่มจากการร่างโครงคิ้วกันก่อนนะคะ ที่กิฟใช้ก็จะใช้ดินสอนะคะ อ่า เริ่มร่างกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆคิ้วก็มีด้วยกันหลายทรงนะคะ ขึ้นอยู่กับใบหน้าแล้วก็สไตล์ของแต่ละคนนะคะสำหรับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะฮิตคิ้วโก่งๆเล็กๆกันนะคะ แต่สมัยนี้ถ้าอยากหน้าเด็กก็ต้องคิ้วหนานิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเกาก็คือคิ้วต้องตรงๆนะคะ เป็นแบบลูกดาบประมาณนี้นะคะอ่ะร่างไปแล้วหนึ่งคิ้ว เดี๋ยวเรามาร่างข้างนี้กันต่อ เท่ากันยัง ดูพยายามให้มันแบบ balance กันนะคะ แต่ไม่ต้องเป๊ะขนาดแบบเอาไม้บรรทัดมาวัดนะ เพราะว่าคิ้วแต่ละคนเนี่ยสองข้างจะไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ส่วนสีที่เลือกเนี่ยก็อาจจะเลือกให้เข้ากับสีผมนะคะ หรือว่าอ่อนกว่าสีผมของเราเนี่ยหนึ่งเฉดสีนะคะ เพื่อที่จะได้ดูไม่แข็งเกินไป หลังจากทำงานร่างกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นงานถมนะคะ สำหรับตัวที่กิฟใช้ก็จะเป็นตัว อายแชโดว์แบบประมาณนี้ อันนี้สำหรับคิ้วโดยเฉพาะนะคะ ปกติเนี่ยจะชอบใช้ของ Canmake นี่แบบนี้ของ Canmake นะ แต่ว่า วันนั้นไปซื้อสีนี้จะใช้บ่อยเพราะว่าใช้ในการถมนะก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนิดนึงนะคะ วันนั้นไปซื้อหมดก็เลยลองอันนี้นะคะ เขาแนะนำมาในวัตสันก็ใช้โอเคเหมือนกันมีตั้งสามสีนะให้เลือกสไตล์ในการไลท์คิ้วได้นะคะ เป็นของ โฟร์ ยู ทู หาซื้อได้ตามวัตสันนะคะ งานถมของเราเนี่ยกิฟจะเริ่มจากสีกลางนะคะ ถมให้ทั่วตัวคิ้วก่อนเลย จะเริ่มจากกลางคิ้วนะคะ ไปหางแล้วก็ค่อย มาหัวคิ้วนะคะ เพราะว่า หัวคิ้วต้องจาง หางคิ้วต้องเข้มนะคะ ก็ใช้แปรงของเขาเนี่ยแหละที่มีอยู่ในเซตเนี่ยลงได้เลย อ่า มาและมาและคิ้วมาแล้วนะคะ อีกข้าง มาเวลคิ้วมาเวล อย่างของกิฟเนี่ยไม่มีคิ้วนะคะ ก็จะเอาสีเข้ม เน้นหางคิ้วอีกหนึ่งรอบ หลายคนบอกว่าใช้ดินสอถมเลยได้ไหม จริงๆมันก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อเจลดินสอที่เป็นเนื้อเจลหรือเป็นเนื้อดินสอเนี่ย เวลาหน้าเรามันเนี่ย มันอาจจะทำให้การเลอะเลือนได้ง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราทับหรือว่าถมด้วยตัวอายแชโดว์หรือตัวฝุ่นเนี่ย มันจะช่วยลดความมันของคิ้วได้ อ่า นี่คือเทคนิค ลงสีเข้มตรงบริเวณหางคิ้วนะคะ เพิ่มนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ cotton bud นะคะ ในการเก็บรายละเอียดรูปคิ้วนี่ cotton bud แบบนี้ใช้ cotton bud แล้วก็ใช้มือด้วยนะคะในการช่วย หลังจากที่เราถมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อกี้เน้นหางคิ้วเข้มนะคะ ตรงกลางก็อ่อนลงมานิดนึง ส่วนหัวเนี่ยจะเป็นตัวที่ต้องอ่อนที่สุดนะคะ กิฟก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนๆ อีกหนึ่งรอบในการลง light ตรงหัวนะคะ ให้ดู smooth และมีมิติมากยิ่งขึ้น แปรงนี้ก็จะเป็นแปรงคิ้วนะคะอ่า ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าลงไปแล้วเรารู้สึกว่ามันยังเข้มไป ก็ให้ใช้ cotton bud เหมือนเดิมเนี่ยแหละ ในการเกลี่ย light นะคะ บริเวณช่วงหัวคิ้วให้อ่อนลง light น้ำหนักเบาๆ อย่าไป light แรงนะคะ เดี๋ยวสีมันหายหมด อ่า พอเราได้พอใจและสีคิ้วเราโอเคแล้ว เราก็มาใช้มาสคาร่าปัดคิ้วให้ได้รูปมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับมาสคาร่าเนี่ยก็เป็นมาสคาร่าคิ้วโดยเฉพาะนะคะ หาซื้อได้แบรนด์ทั่วไป อันนี้กิฟซื้อที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะคะ ก็ปัด นะคะทำไมจะต้องใช้มาสคาร่าคิ้วปัดนะคะหนึ่งก็คือถ้าใครคิ้วเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้วเนี่ยปัดให้มันเรียงตัวสวยได้รูปมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยปัดเอาพวกฝุ่นพวกผงอายแชโดว์ที่เมื่อกี้เราลงออกไปบ้างนะคะบางทีมันอาจจะแบบหนาแล้วก็เกาะกันอยู่เป็นก้อนนะคะ เวลาปัดก็คือ ปัดตาม โครงคิ้วเราเลยนะคะ ปัดขึ้น เห็นกิฟมีคิ้วน้อยๆแบบนี้กิฟก็มีขนคิ้วนะจ๊ะ ก็ปัดนิดนึง เห็นไหมก็จะมีการเรียงตัวที่ดีขึ้น เอาล่ะ งานคิ้วเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นงานของ ตากันบ้างนะคะ เขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะ วันนี้เนี่ยอยากให้โดดเด่นก็ตาเลยนะ ซึ่งในวันนี้กิฟจะใช้อายแชโดว์ทาเปลือกตาบนเนี่ยแค่สีเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เลือกเป็นที่ชอบใช้แล้วก็แต่งหน้า Everyday Look ประจำเนี่ยก็คือจะชอบใช้เป็นสีส้มประมาณนี้ เป็นอายแชโดว์ของอะไรก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เป็นของ Beauty Buffet นะคะ สีออกจะแบบพัดเทลพัดเทลนิดนึงชอบนะ เวลาลงนี่ก็นิ้วเลยจ้า อินดี้ สไตล์เรา อินดี้แบบกิบกิบ กิบจะลงตรง บริเวณ รอยพับ ชิดกับขนตาก่อนนะคะ แล้วค่อย เกลี่ยขึ้นไป ในเบ้าตา เบ้าตาคือกดลงไปเนี่ยจะเป็น เป็นหลุมหลุมบุ๋มบุ๋มนะคะ ที่เป็นลูกตาเราเนี่ย เกลี่ยให้ทั่ว อ่า เห็นไหม ก็จะดูมีอะไรๆมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่แค่สีเดียว ลงอีกข้าง นี่ก็เป็นสีส้มหรือสีชมพูอ่อนๆก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำตาลอ่อนก็ได้ เน้นแบบ สีที่มันแบบ everyday look จริงๆ ก็คือสามารถออกไปแบบทุกวันได้จริงๆนะคะ ไม่ได้เน้นคัดเบ้าอะไรมากมาย อ่า ประมาณนี้นะคะ ลง ขอบตา เอ่อ ลงเปลือกตาบนเรียบร้อยแล้ว เราอย่าลืมลงเปลือกตาล่าง ไม่งั้นตามันจะดูลอยๆนะคะ เริ่มจากหางตาก่อนแล้ว ค่อยไล่เข้ามากลางตา ประมาณแค่กลางตานะคะ ประมาณนี้ ตึ้ง ไม่ต้องลงหมดเนาะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราลงนะคะ อายแชโดว์ทั้งเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาล่างมาถึงกึ่งกลางตาทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเน้นหัวตากันนิดนึง สำหรับหัวตาเนี่ยอาจจะเป็นอายแชโดว์นะคะ สีออกมุกๆนะคะ หรือว่ามีประกาย shimmer วิงวิงแบบนี้นิดนึงก็ได้ อันนี้ที่กิฟใช้ ของ Catrice นะคะ นี้ก็ซื้อจากวัตสัน ประมาณนี้นะคะ เวลาลงนะคะ นิ้วเหมือนเดิม ลงตรงหัวตาก่อนนะคะ เห็นไหมพอลงปุ๊บจะมีความเงาดูจะต่างกันนะคะ ลงเพื่อให้ตาเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลงบริเวณ ใต้ตาล่างก็คือช่วงนี้มาถึงที่เราเว้นเอาไว้ตอนแรก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมก็จะดูมีอะไรอะไรเพิ่มขึ้นจากข้างนี้ ฉะนั้นอีกข้างห้ามยอมเราต้องลงต่อ ลงหัวตาเรียบร้อย ลงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจะมาเพิ่มความโดดเด่นของดวงตานะคะ ด้วยนี่เลย อายไลเนอร์นะคะ สำหรับอายไลเนอร์ที่กิฟจะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัว Hive Super Black Eyeliner ตัวนี้เนี่ย เพิ่งได้เขามาใหม่นะ สดๆร้อนๆนะคะ ต้องบอกเลยว่า work อะโอเคเลยนะคะ ที่ชอบเนี่ยก็คือ หนึ่ง หัวแปรงนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบพู่กันนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเขียนง่าย ดีไซน์ได้ทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าเส้นดำ ดำได้ใจ อันนี้กราบนะคะ ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเคยใช้หลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ บาง บางยี่ห้อเนี่ยเขียนดีแต่ไม่ดำนะ บางยี่ห้อดำแต่ก็ไม่มีการควบคุมปริมาณหมึกนะคะ ทำให้บางทีเขียนเขียนอยู่เนี่ยเยิ้มลงลูกตาเลยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ย เขาใช้นวัตกรรมนะคะ หัวแปรงจากประเทศญี่ปุ่น ก็คือจะเป็นการควบคุมปริมาณหมึกนะคะ ให้ไหลสม่ำเสมอขณะที่เราเขียน เวลาใช้ค่ะ เขย่าก่อนนิดนึง shake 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 นะคะ เสร็จแล้วเปิดขึ้นมา เรามาลองเขียนกันเลยนะคะ สำหรับการเขียนของกิฟเนี่ย กิฟจะเขียนเริ่มจากกึ่งกลางตาก่อน กึ่งกลางตาไปหาหางตานะคะ พยายามเขียนให้ชิด ขอบตาชิดตรงขนตาเรามากที่สุดนะคะ เริ่มเขียนเนี่ยก็คือเขียนเส้นเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งไปเขียนเส้นหนานะคะ อันนี้เขียนง่ายไม่บาดตา แล้วก็ที่สัมผัสได้เลยก็คือจะแห้งเร็วมาก อ่า ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ตาดูโตขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้น เขียนอีกข้างหนึ่งด้วยเดี๋ยวไม่เท่ากัน จะเขียน หา เอ่อ กลางตาไปหางตาหัวตานี้แล้วแต่เราเลย เอาที่เราถนัดเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเน้นเขียนเส้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปเพิ่มขนาดเส้นเอานะคะ อย่าเพิ่งเขียนเส้นใหญ่เลย อ่า เห็นไหม จริงๆเนี่ยถ้าใครอยากได้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็แค่นี้ก็พอแล้ว เสร็จแล้ว สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วโดยที่ คนเห็นเราแล้วก็ไม่ตกใจนะคะ แต่แบบกิ๊บกิ๊บ กิ๊บชอบมีหางตานะ ชอบความเยอะนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาวาดหางตา แต่ก่อนจะไปหางตาเนี่ย กิ๊บของานข้างล่างก่อนละกันนะคะ บางคนก็ถ้าแบบประมาณนี้ปัดขนตาหรือไม่ปัดก็ได้ก็เสร็จแล้วนี่คือ step หนึ่งนะคะ สามารถเสร็จได้เลยนะ step นี้ แต่ step สองก็คือเรามีขอบตาล่างเน้นความกลมโตของดวงตานิดนึง สำหรับ ขอบตาล่างนะคะ กิ๊บจะใช้เป็น gel liner แบบดินสอนะคะ นี่สีน้ำตาลเข้มนะคะ เขียนตั้งแต่ หางตา เขียนตรงขอบตาเลยนะคะ เข้ามาประมาณกึ่งกลางตา ประมาณนี้ เห็นไหม ตาก็จะกลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกข้างหนึ่ง ดูให้มันเท่ากันสองข้าง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตาก็จะกลมขึ้นนะคะ โตขึ้น แต่นะ เราควรจะลงตัว อายแชโดว์เนี่ยทับลงไปนิดนึง เพื่อป้องกันความมันแล้วก็ blend สีให้มันฟุ้งนะคะ สีที่กิฟใช้ จะเป็นสีน้ำตาลออก น้ำตาลแดงๆประมาณนี้นะคะ ของเคที่ดอเหมือนกัน อันนี้ไปเดินรถไฟฟ้าแล้วเจอนะคะ ก็เลยซื้อแล้วก็เออโอเคนะ สีออกแดงๆน้ำตาลสวยดีนะคะ ใช้แปรงนะคะ จะเป็นหัวฟองน้ำก็ได้ นะคะ ลงทับเลย เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ ว่าเวลาเราจะลงข้างล่างเนี่ย เราเริ่มจากหางตาก่อน แล้วค่อยเบลนสีเข้ามา เห็นไหมคะ ก็จะมีความซอฟต์ลงจากข้างนี้นะคะ ทำ ทำเหมือนกันข้างนี้ด้วย แล้วก็มาดูให้มีความเท่ากันสองข้างนะคะ อ่า ประมาณนี้ เสร็จแล้ว คือแบบนี้ก็ได้ แต่แบบกิฟกิฟสไตล์กิฟยังไม่เสร็จนะคะ ต้องเติมหางค่ะ งานหางต้องมา สำหรับหางตาเราก็จะใช้ตัวเดิมนะคะ กับ Hive Super Black Eyeliner นะ คุณคนนี้เหมือนเดิม วิธีการเขียนหางตาค่ะ สำหรับเทคนิคของกิฟนะคะ กิฟจะเริ่มจากการเขียนโครงมันก่อนนะคะ เราต้องดูว่าเราอยากจะได้หางชี้องศาขนาดไหนนะ ถ้าใครหางหางตาเอ่อตาตกนะคะ ก็ควรจะเขียนหางเนี่ยให้ชี้ขึ้นนิดนึง แต่ใครอยากจะหวานซึกหรือตากลมโตอยู่แล้วอยากจะเกาๆนะคะ ก็เขียนหางตาให้ตกนิดนึงก็ได้ แล้วแต่เลยอันนี้ดีไซน์ตามสไตล์ของแต่ละคนนะคะ เขียนกะหางก่อนเนาะ อืม ของกิ๊บวันนี้ก็จะเอาแบบประมาณพอดีพอดีไม่ชี้มากไปแล้วก็ไม่ตกมากไปนะคะ ออกมานิดนึงประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปร่าง จากจุดที่เรา เขียนอายไลเนอร์ไว้ตอนแรกให้มาเชื่อมกันนะคะ แล้วก็ถมค่ะ ถมเชื่อม อ่า อีกข้างนึงทำให้ balance กันนะคะ ปิดแล้วก็เขย่านิดนึง อย่างที่บอกว่าข้อดีเนี่ยมันดำดำนะคะสำหรับ Hive Super Black Eyeliner นะคะ แล้วก็เขียนง่ายไม่บาดตา ดีไซน์ได้หลากหลายแบบเท่ากันยังเนี่ย เอาละค่ะ หลังจากที่เรากรีดอายไลเนอร์นะคะ เสร็จแล้วทำหางเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความที่แบบกิบกิบ จะต้องมีความเยอะนิดนึงนะคะ กิบก็จะ ชอบใช้ ตัวแบบ glitter แบบนี้นะคะ เป็นตัว เหมือนตัวอายไลเนอร์ เป็นแบบอายไลเนอร์หัวตานะคะ จากของยี่ห้ออะไรก็ได้ที่กิฟชอบใช้ก็จะใช้ของ Maybelline คุณคนนี้นะคะ ที่จะชอบใช้ประจำนะคะ เพราะว่าสีไม่ขาวมากไปนะคะ สีออกแบบ เบจเบจนิดนึงนะคะ เขย่าเขย่านะคะ แล้วเราก็ ใช้คุณคนนี้เพิ่มความวิ้งให้ใต้ตาของเรา หัวตาไปประมาณกึ่งกลางตานะคะ เน้นความแบ๊ว เห็นไหม สองข้างนะคะ ข้างนี้ก็จะโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ถ้าใครอยากได้ความเป็นธรรมชาติก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่กิฟสไตล์กิฟกิฟนะ รับรองว่าต้องไม่ธรรมชาติแน่นอน <laughs> ชอบอะไรเยอะๆ เป็นผู้หญิงชะนีหน้าแน่นหน้าเยอะนะคะ ข้างนี้ด้วย ก็ ดูมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ อ่ะฮะ แบ๊วแบ๊วเกาๆนะคะ เกาหลี